เอ ไอ เอส Play ขอนำคุณผู้ชมครับมารับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลฝั่งของเกษตรศาสตร์เนี่ยแพ้ให้กับนครปฐมไปครับหนึ่งประตูต่อสอง
ครับ
เริ่มเกมครับที่สนามอินทรีจันทรสถิตนะครับกระดกเข้าไปในกรอบเขตโทษบอลตกพื้นสเตเวียมงแล้วหน้ากรอบเขตโทษคุกคิกันอยู่ครับได้ยิงโอ้โหปรินครับปัดข้ามคานไปได้
สัมพันธ์เคสีกับเวลลิงตันเป็นเวลลิงตันยิงจนเอ้าเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหบอลลอดแขนของปรินเข้าไปเลยครับ
ที่วิ่งเข้ามาปั่นด้วยขวาบอลจะอ้อมกำแพงแล้วก็ตกพื้นครับปรินกุญชรเนี่ย
สวนกลับขึ้นมาไอแซคคอนนี่มงได้ บอลตรงกลางอ้าวเตะผิดเหลี่ยมครับภัคพลแล้วดวลกันไปเป็นเวลลิงตันครับเบียดแย่งมาได้เวลลิงตันสมิธตวัดยิงแล้วก็ สองศูนย์ เลยครับ โอ้โหยิงหักข้อลูกนี้
ต่อศูนย์ครับโปลิศเทโร
โอ้เดี๋ยวต้องดูว่าตั้งใจจะยิงแบบนั้นหรือเปล่าครับหรือว่ายิงวีรวัฒน์คืนกลับมาตรงกลางครับสัตวัฒน์ดึงไว้นิดนึงเอาไม่อยู่สัตวัฒน์ไหลทะลุช่องมาครับวีรพงศ์วีรพงศ์ยิงแล้วก็สามประตูต่อศูนย์ครับเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับ
แบบนี้สถานการณ์สบายเลยครับทีมเยือน นี่ครับดูอีกครั้งครับสตวัฒน์ลีลาเนี่ยกระชากมาแล้วจ่ายทะลุช่องมาให้กับวีรพงศ์
วีรวัฒน์ยกบอลไปสัมพันธ์ สัมพันธ์เกษียกคืนกลับมาเอาเลยครับวีรวัฒน์เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงโอ้โหไม่เข้าครับหลุดกรอบออกไปบอลแล้วครับทางซ้าย ล็อกเข้าขวาแล้วเปิดโค้งมาได้มงเช็ดแล้วก็ไล่มาครับอัครวิสวัสดีครับหนึ่งประตูต่อสาม
เจษฎากรครับเปิดเข้าไปครับแล้วเปิดแม่นด้วยครับอัครวินนี่ โถมตัวหม่งเช็ดบอลเปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับง่ายๆ
ก็จบเกมการแข่งขันนะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพ่ายกับโปลิศเทโรไปครับวันนี้เวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับคุณณัฐวุฒิใจธรรมและผมสุวิทย์เดวันต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
นะครับ